ประธานแห่งองค์กร IGO ผู้ว่ากันว่าตัวของเขานั้นแข็งแกร่งเหลือล้นเป็นอย่างมากชายผู้มีจุดมุ่งหมายอยากจะแบ่งปันอาหารให้กับคนอื่นเนี่ยได้อิ่มท้องก่อนตัวเองเสมอรวมไปถึงมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะได้ร่วมโต๊ะอาหารกับครอบครัวของเขาอีกครั้งผู้ที่มีดอนสลามเนี่ยครับอีกหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดสิงอยู่ในตัวอีกด้วยใช่แล้วล่ะครับวันนี้ Anidex นั้นจะพาทุกท่านไปดูเรื่องราวของชายผู้เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของอาคาเซียอย่างประธานอิจิริวกันครับ เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรร่วมๆกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะอย่างที่เรานั้นได้เกริ่นไปข้างต้นนะครับว่าวันนี้นั้นเราจะมาดูเรื่องราวของประธานอิจิริวกันครับว่าตัวของเขานั้นมีบทบาทอย่างไรต่อเรื่อง TORIKO กันบ้างแต่ก็ต้องขอเตือนเหมือนอย่างเคยนะว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะมีการ spoil เนื้อเรื่องในอนิเมะและมังงะเรื่อง TORIKO อีกด้วยครับอย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะมีส่วนเหลื่อมกันนะครับในระหว่างช่วงมังงะรวมไปถึงช่วงอนิเมะที่ถูกตัดจบอีกด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยใครที่ไม่อยากโดน spoil นะครับก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ไปก่อนนะหากข้อมูลที่ทางเรานั้นเองนะครับได้ทำการรวบรวมมาเนี่ยมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนไว้ณที่นี้อีกด้วยครับเอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ก่อนอื่นนั่นเองนะครับเราจะต้องมาดูประวัติของอิจิริวก่อนเลยนะอิจิริวนั้นเองนะครับเป็นชายที่เกิดวันที่หนึ่งมกราคมครับและมีอายุเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าร้อยปีบวกๆกันเลยทีเดียวสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรและหนักอยู่ที่ห้าร้อยสองกิโลกรัมครับเขาเนี่ยเป็นชายนะครับวัยแก่เนี่ยตั้งแต่เราเห็นกันเลยนะครับมีนิสัยค่อนข้างขี้เล่นรวมไปถึงร่าเริงอยู่เสมออีกด้วยเป็นคนรักครอบครัวเป็นอย่างมากครับในอดีตเมื่อหลายร้อยปีก่อนเนี่ยในสมัยที่อิจิริวนั้นยังเป็นเด็กเขานั้นกำพร้านะครับแล้วก็ถูกอาคาเซียและโฟรเซ่นั้นเก็บมาเลี้ยงนั่นเองทำให้ตัวของอิจิริวนั้นนับถืออาคาเซียและโฟรเซ่ผู้เป็นพ่อและแม่บุญธรรมของเขาเป็นอย่างมากอิจิริวนั้นได้รับการฝึกฝนจากอาคาเซียนะครับจนแข็งแกร่งขึ้นมาเป็นอย่างมากเช่นกันและในระหว่างนั้นนั่นเองนะครับเขาก็ได้เจอเข้ากับปีศาจเซลกรูเม่ที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากครับโดยมันนั้นได้บอกเอาไว้ว่าตนเองนั่นเองนะครับเคยเป็นราชาจักรวาลที่แข็งแกร่งและมันนั้นก็ได้ตามหาผู้ที่แข็งแกร่งพอที่จะมาเป็นคู่หูมันครับจนในที่สุดแล้วมันก็ได้พบกับอิจิริวจากนั้นอิจิริวนั้นจึงได้มีปีศาจเซลกูเม่เนี่ยอยู่ในร่างกายมันในตลอดเวลาหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเวลานั้นก็ได้ผ่านล่วงเลยมาครับจนครอบครัวของอิจิริวนั้นได้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาอย่างตัวของจิโร่นั่นเองและจิโร่นั่นเองนะก็มีนิสัยที่เข้ากันได้ดีกับอิจิริวอีกด้วยและหลังจากนั้นหลายสิบปีเนี่ยพวกเขาก็มีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนั่นคือตัวของมิโดระนั่นเองครับในช่วงนั้นเองปีศาจเซลกูเม่ที่อยู่ในตัวของอิจิริวก็ได้บอกนะครับว่าให้อิจิริวนั้นกินของดีๆบ้างตัวเองนั้นจะได้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นไปนั่นเองแต่อิจิริวก็บอกนะครับว่าเขานั้นชอบให้น้องๆและคนในครอบครัวคนอื่นๆนั้นได้กินของดีๆเหล่านั้นมากกว่าตัวเองและก่อนตัวเองเสมอนั่นเองครับพร้อมกับในตอนนั้นนั่นเองอิจิริวก็ได้ตั้งชื่อให้กับปีศาจในเซลกูเม่ของตนเองว่าดอนสลามอีกด้วยซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเนิ่นนานนะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่อาคาเซียและโฟรเซ่นั้นได้ออกเดินทางเพื่อตามหาฟูลครอสของพวกเขาครับและท้ายที่สุดอาคาเซียนั้นก็ได้กลับมาพร้อมกับโฟรเซ่ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมานั่นเองทำให้ครอบครัวของพวกเขานั้นจะต้องแยกกันไปคนละทิศคนละทางครั้งหนึ่งอิจิริวนั้นได้กลับมาเยี่ยมหลุมศพของโฟรเซ่ และเขานั้นก็ได้พบกับมิโดระครับอิจิริวสังเกตว่ามิโดระนั้นเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากเขานั้นมีบุคลิกที่เรียกได้ว่ามืดมนเนื่องจากความผิดหวังที่โฟรเซ่นั้นได้ตายลงไปนั่นเองมิโดระนั้นจมลึกเข้าสู่ความเกลียดชังและตัวของเขานั่นเองนะครับก็ได้ทำการเข้าต่อสู้กับอิจิริวอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกแต่ผลนั่นเองนะครับมันก็ปรากฏว่าอิจิริวนั้นกลายเป็นผู้ชนะครับต่อมาเวลานั้นก็ได้ผ่านไปนะจนอิจิริวนั้นได้ทำการรวบรวมเมนู full course ของเขาจนครบและเขาเนี่ยก็ได้ทำการแยกรายการอาหารในเมนู full course ของเขาออกไปและเก็บไว้ที่ biotope ที่ หนึ่งถึงแปด อย่างละเมนูนั่นเองซึ่งเวลานั้นเองนะครับก็ได้ผ่านล่วงเลยมาราวๆสองร้อยปีอิจิริวนั้นก็ได้พบเข้ากับแมนซัมนะครับที่ตัวของแมนซัมในขณะนั้นเนี่ยทำตัวเป็นนักเลงครับอิจิริวนั้นจึงได้ทำการต่อสู้กับแมนซัมจนแมนซัมนั้นได้พ่ายแพ้ไปอย่างราบคาบกันเลยทีเดียวและแมนซัมนั้นก็กลายเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่นับถือตัวของอิจิริวเป็นอย่างมากและเขานั้นก็คอยติดตามอิจิริวไปตลอดครับอิจิริวนั้นจึงได้ร่วมกับแมนซัมในการจัดตั้งองค์กรที่มีชื่อว่า International Gourmet Organization ขึ้นมาครับหรือ IGO นั่นเองซึ่งเป็นองค์กรที่ดำเนินการตามกฎหมายเกี่ยวกับอาหารทั้งหมดในประเทศส่วนใหญ่ของโลกมนุษย์เลยล่ะครับโดยมีตัวของอิจิริวนั่งเป็นประธานนั่นเองในช่วงหนึ่งนั่นเองครับแมนซัมและอิจิริวนั้นก็ได้เริ่มโครงการที่เรียกว่า Gourmet Santa ครับเป็นการที่พวกเขานั้นจะนำอาหารไปแจกจ่ายให้กับเด็กๆที่ยากไร้ตามสถานที่ที่กันดารนั่นเองและในเหตุการณ์นั้นเองนะครับก็ทำให้อิจิริวพบกับ TORIKO และเด็กยากไร้คนอื่นๆที่มีศักยภาพและจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่อิจิริวนั่นเองนะครับจึงได้ตัดสินใจเก็บเด็กพวกนั้นมาเป็นลูกศิษย์ของเขาอิจิริวได้สอนการต่อสู้ให้กับเหล่าลูกศิษย์พร้อมกับสอนการเป็นนักล่าอาหารให้กับพวกเขาอีกด้วยจนเมื่อเด็กพวกนั้นเติบโตขึ้นมาก็กลายเป็นนักล่าอาหารที่มีชื่อเสียงหรือที่เรารู้จักกันดีในนามสี่จตุรเทพนั่นเองครับเอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวในอดีตคร่าวๆของอิจิริวที่ทางเรานั้นได้ทำการรวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันนะ
いつまでも忘れないでね。
ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูบทบาทของอิจิริวในเนื้อเรื่องกันบ้างครับอิจิริวนั้นปรากฏตัวครั้งแรกในอนิเมะตอนที่ สี่สิบสี่ นะ TORIKO นั้นได้กลับไปเยี่ยมอิจิริวอีกครั้งหนึ่งในรอบหลายปีครับทั้งสองคนเนี่ยได้พูดคุยถึงเรื่องความแข็งแกร่งของ TORIKO นะครับที่มีมากขึ้นและอิจิริวนั้นก็ได้เปิดเผยว่าเขานั้นมีแผนนะครับที่จะเอาวัตถุดิบอันดับหนึ่งอย่าง God เนี่ยมาแจกจ่ายให้กับทุกคนบนโลกนะครับเพื่อให้ทุกคนได้กินและยุติสงครามแหละครับซึ่งมันทำให้ตัวของ TORIKO นั้นนะครับเรียกได้ว่าตกใจเป็นอย่างมากและด้วยเหตุนั้นเองครับอิจิริวจึงคิดอยากจะทดสอบพลังของ TORIKO ว่าแข็งแกร่งไปถึงขั้นไหนแล้วทั้งคู่นั่นเองครับจึงได้เดินทางไปยังเกาะห่างไกลเพื่อทำการประลองฝีมือกันครับจากการต่อสู้และทดสอบนั่นเองนะครับ TORIKO นั้นได้พยายามอย่างเต็มที่แต่ตัวของเขานั่นเองนะครับก็ยังไม่สามารถเอาชนะอิจิริวได้ครับแต่ถึงแบบนั้นเองอิจิริวก็พอเข้าใจเป็นอย่างมากเลยครับกับพัฒนาการของ TORIKO ที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนค่อนข้างก้าวกระโดดนะอิจิริวนั้นจึงได้ตัดสินใจเมอบ list รายการวัตถุดิบหายากรวมไปถึงเมนู full course ของเขาให้กับ TORIKO ครับเพื่อให้ TORIKO นั้นออกตามหาวัตถุดิบรวมไปถึงการไปตามหาเมนู full course ของเขาให้ครบซึ่งเป็นการฝึก TORIKO เป็นในตัวอีกด้วยเป็นการเตรียมความพร้อมในการเดินทางไปเอาวัตถุดิบอย่าง God ที่โลกกรูเม่นั่นเองหลังจากผ่านไปไม่นานนั่นเองครับ TORIKO นั้นก็ได้นำเอาสมุนไพรโอโซนนะครับอันเป็นรายการแรกเนี่ยมาให้กับอิจิริวครับในตอนนั้นอิจิริวนั้นก็ได้เจอเข้ากับโคมัตสึเป็นครั้งแรกและเขาก็รู้เลยแหละครับว่าตัวของโคมัตสึนั้นเป็นคนที่ได้ยินเสียงของวัตถุดิบอีกด้วยจากนั้นอิจิริวนั่นเองครับก็ได้ทำการกินสมุนไพรโอโซนที่ตัวของ TORIKO นำมามอบให้อย่างอร่อยอร่อยเลยแหละครับทีนี้เนี่ยอิจิริวก็ได้มีบทบาทในการไปที่ฮันนี่ไพรซันนะครับพร้อมกับโยซาคุนะครับเพื่อทำการเจรจากับพัสดีเลิฟในการปล่อยตัวของซีบราออกมาครับเมื่อเจรจาสำเร็จแล้วเนี่ยอิจิริวนะก็เดินทางไปยังโลกกรุเม่ทันทีเพื่อไปเจรจากับมิโดระในการครอบครอง God กันครับเมื่อมาถึงที่อยู่ของพวกสมาคมนักล่าอาหารแล้วเนี่ยเขานะก็ได้เจอเข้ากับมิโดระนะและได้ทำการเจรจากับมิโดระนะครับว่าให้แบ่ง God กันนะแต่ตัวของมิโดระนั้นก็กลับไม่ยอมครับอีกทั้งอิจิริวนั้นยังชักชวนให้มิโดระนั้นมาทำการร่วมโต๊ะอาหารกันตามภาษาพี่น้องแต่ตัวของมิโดระนั้นก็ไม่สนใจเลยครับเพราะว่าตัวของเขานั้นเนี่ยความอยากอาหารของเขานั้นมันมีเหลือล้นกันซะเหลือเกินรวมไปถึงความจมดิ่งนะครับในความมืดมิดภายใต้จิตใจของเขาเนี่ยตรงนี้นั่นเองนะครับมันจึงทำให้การเจรจาของทั้งคู่นั้นล้มเหลวอิจิริวนั้นจึงได้บอกว่าถ้าเจอกันครั้งหน้าก็จะถือว่าพวกเขานั้นเป็นศัตรูกันนั่นเองครับอิจิริวนั้นได้กลับมายัง IGO อีกครั้งหนึ่งเพื่อกินอาหารจำนวนมหาศาลที่ตัวของเซซุโนะนั้นได้เตรียมไว้ให้ครับเพื่อเป็นการปลุกเซลล์กลุ่มเมฆในตัวของเขาให้ตื่นขึ้นนั่นเองครับจากนั้นแล้วเนี่ยอิจิริวนั้นก็ได้ทำการรวบรวมเอาสมาชิกของไบโอโทปที่ศูนย์นะครับเพื่อเตรียมการในการเข้าปะทะกับเหล่าสมาคมนักล่าอาหารอีกด้วยในช่วงนั้นเองครับอิจิริวนั้นได้ทำการอัดวิดีโอบอกข้อมูลของพวกสี่อสูรให้กับพวก TORIKO ได้รับรู้เลยครับเพื่อให้พวกเขานั้นเตรียมรับมือกับเหล่าสี่อสูรได้ดียิ่งขึ้นซึ่งในช่วงต่อมานั่นเองครับอิจิริวก็ได้รู้ข่าวว่าพวกสี่จตุรเทพนั้นสามารถเอาชนะสี่อสูรและช่วยโลกเอาไว้ได้เขาจึงรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมากครับพร้อมกันนั้นเองนะตอนนี้นั่นเองตัวของอิจิริวนั่นเองนะครับก็ได้รับมีดที่ยิ่งใหญ่จากเมลรุ่นแรกเพื่อเอาไว้ใช้ในการเก็บเกี่ยวผลแอร์นั่นเองจากนั้นเนี่ยในช่วงนี้อิจิริวนั้นจึงได้เดินทางไปเก็บเกี่ยวผลแอร์อันเป็นอาหารจานสลัดของอาคาเซียครับอิจิริวนะก็ได้เจอเข้ากับมิโดระอิจิริวก็ยังย้ำเลยครับว่าพวกเขานั้นไม่อยากจะต่อสู้กันพวกเขานั้นจึงได้ทำการพูดคุยกับมิโดระแต่มิโดระก็ไม่สนใจอีกครั้งนะครับจนทั้งคู่นั้นได้เข้าต่อสู้กันอย่างจริงจังในการต่อสู้ครั้งนั้นนั่นเองครับทำให้เรานั้นได้เห็นถึงความสามารถต่างๆของอิจิริวมากมายกันเลยทีเดียวแต่ในการต่อสู้ครั้งนี้นั้นอิจิริวนั้นไม่ได้ใช้พลังของตัวเองทั้งหมดในการต่อสู้รวมไปถึงไม่ได้ใช้พลังของเซลกูเม่นะครับอย่างปีศาจดอนสลามนะครับที่สิงอยู่ในตัวของเขาในการต่อสู้อีกด้วยทำให้ท้ายที่สุดแล้วครับอิจิริวนั้นก็ได้เสียชีวิตลงไปจากการต่อสู้กับมิโดระครับแต่เนื้อหาตรงนี้นั้นเนี่ยอนิเมะกลับทำต่างออกไปนะครับโดยในอนิเมะนั้นนะครับอิจิริวนั้นไม่ได้เสียชีวิตจากการต่อสู้กับมิโดระนะแต่กลับเป็นทั้งคู่นั้นหยุดการต่อสู้กันไว้และกลับมาร่วมกินอาหารกับมิโดระ จิโร่และคนอื่นๆอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาครับก็เหมือนกับว่าเป็นการตัดจบและบอกเป็นนัยๆแหละครับว่าอนิเมะเรื่อง TORIKO นั้นจะจบลงเพียงเท่านี้และจะไม่ได้นำเนื้อเรื่องในโลกกรุเม่นั้นมาทำต่อนั่นเองส่วนบทบาทของอิจิริวในมังงะนั้นก็ยังมีเพียงอีกเล็กน้อยครับนั่นก็คือในตอนที่ดอนสลามนั้นพยายามจะตามหาวิญญาณของอิจิริวเพื่อฟื้นคืนชีพให้เขานั่นเองแต่ตัวของดอนสลามนั้นก็ทำไม่สำเร็จแหละครับแล้วก็เป็นอันจบบทบาทของอิจิริวในเนื้อเรื่องกันแล้วล่ะครับ ซึ่งในส่วนต่อไปนั่นเองนะครับเราจะมาดู full course ของอิจิริวกันบ้างก็ต้องขอบอกกันก่อนไว้เลยนะครับว่าเมนู full course ของอิจิริวนั้นนับเป็นวัตถุดิบในตำนานนะครับที่มาจากโลกกรูเม่และตัวของอิจิริวเองนะครับก็ได้นำ full course ของเขานั้นแยกให้ไปอยู่ตาม biotope ทั้งแปดแต่ละเมนูนั้นนะครับจะถูกบรรจุอยู่ในหีบที่มีลักษณะแตกต่างกันอีกทั้งวัตถุดิบแต่ละชิ้นนะครับหากเปิดออกมาแล้วส่วนผสมนั้นก็จะส่งเสียงร้องออกไปทั่วโลกจะมีเพียงแค่เชฟนะครับที่ได้ยินเสียงของวัตถุดิบเท่านั้นครับถึงจะสามารถได้ยินมันได้นั่นเองเมนูแต่ละอย่างของอิจิริวนั้นไม่ใช่วัตถุดิบที่ใช้ในการปรุงอาหารแต่จะเป็นส่วนประกอบที่ใช้ในการสร้างอาหารและทำให้มีอาหารเพื่อให้มนุษย์นั้นได้รับประทานในเวลาฉุกเฉินอย่างไม่จำกัดในสภาวะที่ขาดแคลนอาหารนั่นเองครับมาดูจานออเดอร์กันก่อนเลยนะนั่นก็คือตัวของ Million Tree ครับที่มีลักษณะคล้ายๆกับเมล็ดถั่วมันนั้นสามารถเติบโตขึ้นมาเป็นเถาวัลย์ขนาดใหญ่ได้จากการใส่ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์จานซุปอย่างน้ำตากิ้งก่าลงไปครับโดยหน้าที่ของมันก็คือเพื่อใช้ในการวางรังของ Million Bird นั่นเองครับ full course ชิ้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นจานซุปนะครับอย่างน้ำตาของกิ้งก่านั่นเองมีลักษณะคล้ายๆกับผลกล้วยสีชมพูนะมีหน้าที่ในการเป็นปุ๋ยเพื่อให้ Million Tree นั้นเติบโตได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นจานปลาอย่างมิตาราชิเคลครับโดยมันนั้นจะมีลักษณะเป็นสาหร่ายขนาดเล็กสีฟ้าครับทีนี้เนี่ยเรามาดูจานเนื้อกันบ้างอย่างแมลง Survival หรือแมลงเอาตัวรอดครับมีลักษณะเป็นยางสีเหลืองที่มัดรวมกันนะเมื่อฟักออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นแมลงตัวเล็กคล้ายๆกับผึ้งซึ่งมันนั่นเองนะครับจะเติบโตเต็มที่เมื่อได้กินแตงโมแห้งครับบทบาทของมันก็คือทำหน้าที่เป็นอาหารของ Billion Bird เพื่อทำให้ Billion Bird นั้นเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วอาหารจานต่อมาก็จะเป็นจานหลักอย่าง Billion Bird กันแล้วล่ะครับ Billion Bird นั้นเป็นนกที่มีถิ่นกำเนิดมาจากโลกกรูเม่ครับที่ว่ากันว่ามันนั้นได้สูญพันธุ์ไปแล้วสาเหตุที่มันสูญพันธุ์นั้นก็เป็นเพราะว่าเนื้อของมันนั้นมีรสชาติค่อนข้างแย่ครับเงื่อนไขในการวางไข่ของนกชนิดนี้ก็คือมันนั้นจะทำการวางไข่เมื่อตัวเองนั้นกำลังตกอยู่ในสภาวะอันตรายหรือหวาดกลัวนั่นเองเมื่อเนื้อของมันนั้นไม่อร่อยครับผู้ล่าจึงล่ามันน้อยลงจนมันนั้นไม่สามารถวางไข่ได้และสูญพันธุ์ไปในที่สุดเนื้อของมันนั้นมีคุณค่าทางโภชนาการที่เรียกได้ว่าสูงมากขาของมันนั้นเมื่อนำมาบดเป็นผงแล้วนำมานวดครับให้เป็นแป้งนั้นก็จะสามารถนำมาทำเป็นข้าวได้ผลของมันนั้นเป็นผักและเลือดของมันนั้นก็ยังสามารถเอามาทำเป็นน้ำจิ้มส่วนผสมเพื่อใช้ในการทำยาหรือแม้แต่ทำซุปก็ได้เช่นกันครับ full course เมนูต่อไปนั้นก็จะเป็นจานสลัดนะครับอย่างฟางข้าวเจ้าหญิงนั่นเองครับมีลักษณะเป็นลูกกลมๆสีส้มๆคล้ายๆกับลูกบาศก์ขนาดเล็กหน้าที่ของมันก็คือใช้ในการทำรังให้กับนก Billion Bird ครับแต่การที่จะทำให้มันกลายเป็นฟางข้าวได้นะจะต้องใช้โทโนะอาราเระครับเมนูต่อไปก็จะเป็นจานของหวานอย่าง dry melon หรือแตงโมแห้งนั่นเองครับมีลักษณะเป็นก้อนทรงกลมสีฟ้ามันนั้นจะทำหน้าที่เป็นอาหารให้กับแมลงเอาตัวรอดเพื่อให้แมลงเอาตัวรอดนั้นเติบโตไปได้อย่างเต็มที่ และเมนูสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่มนะอย่างโทโนอาราเระมันนั้นจะมีลักษณะเป็นก้อนสีม่วงๆที่มีหนามเล็กน้อยทำหน้าที่ให้เมล็ดฟางเจ้าหญิงนั้นเติบโตได้นั่นเองครับอย่างที่เราบอกไปนะว่าส่วนผสมต่างๆแต่ละชนิดนะครับของ full course ในอิจิริวนั้นได้ทำการ support ทำให้ Billion Bird นั้นสามารถเติบโตขึ้นมาได้เอาไว้แก้ปัญหาในตอนที่โลกนะครับกำลังขาดแคลนอาหารหรือเกิดสภาวะฉุกเฉินนั่นเองครับเรียกได้ว่า full course ของเขานะก็สืบต่อเจตนารมณ์ของอิจิริวมาได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ
のフルコースが揃うってわけじゃ。
ต่อมานั้นเราจะมาดูความสามารถของอิจิริวกันบ้างครับอิจิริวนั้นเรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่ทรงพลังเป็นอย่างยิ่งนะแม้ว่าบางครั้งแล้วเนี่ยเขาจะดูเป็นคนแก่ที่ไม่มีพิษไม่มีภัยในช่วงหนึ่งนะครับแต่ว่าในช่วงห้วงเวลาหนึ่งเนี่ยเขากลับได้ชื่อว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกกันเลยทีเดียวในเนื้อเรื่องนั้นเราแทบจะไม่ได้เห็นอิจิริวใช้ความสามารถในการต่อสู้ของตัวเองอย่างเต็มที่เลยสักครั้งแม้แต่พลังของดอนสลามปีศาจเซลกรูเม่ที่อยู่ในตัวของเขานะครับเขานั้นก็ยังไม่เคยนำออกมาใช้เลยแม้แต่น้อยหากอิจิริวไม่ตายจากการต่อสู้กับมิโดระเขาอาจจะสามารถต่อสู้ได้ทัดเทียมกับอาคาเซียที่รวมร่างกับนีโอได้กันเลยทีเดียวแหละครับอย่างไรก็ตามแล้วอิจิริวนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดอันดับต้นๆในเรื่อง TORIKO กันเลยก็ว่าได้ครับเขาได้มีความสามารถในการสร้างแรงโน้มถ่วงที่ทรงพลังเทียบกับแรงดึงดูดของดาวเคราะห์นะครับที่มิอาจต้านทานได้นั่นเองนอกจากนี้ยังมีความสามารถอย่าง Minority World นะครับเป็นการที่อิจิริวนั้นจะสร้างพลังงานลึกลับบางอย่างขึ้นมากินพื้นที่บริเวณโดยรอบครับส่งผลให้สิ่งของต่างๆจะทำงานแตกต่างไปจากปกติเช่นพื้นแทนที่จะแข็งก็จะเหลวครับอวัยวะต่างๆก็จะทำงานผิดปกตินั่นเองทีนี้เนี่ยเราจะมาดูท่าที่อิจิริวใช้ให้เราเห็นในเนื้อเรื่องกันบ้างครับท่าแรกก็คือท่าตะเกียบนะเป็นการที่อิจิริวนั้นจะทำการสร้างพลังงานความอยากอาหารของตัวเองออกมาเป็นรูปร่างเป็นตะเกียบขนาดใหญ่เพื่อใช้ในการหนีบจับศัตรูนั่นเองครับในเนื้อเรื่องอิจิริวนั้นได้ใช้ท่านี้ในการจับสัตว์ร้ายในโลกกุเม่ได้หลายตัวพร้อมๆกันเลยทีเดียวท่าต่อไปก็คืออุซุริบาชิครับเป็นการที่อิจิริวนั้นจะทำการเรียกตะเกียบหลายด้ามออกมาจับศัตรูเอาไว้ได้หลายตัวซาชิบาชินั่นเองนะครับก็จะเป็นการที่อิจิริวนั้นจะใช้ตะเกียบในการทิ่มไปที่เป้าหมายอย่างรุนแรงเซเซริบาชินะครับก็จะเป็นการที่อิจิริวนั้นแทงตะเกียบไปที่เป้าหมายอย่างรัวๆเลยล่ะครับราวกับหมัดเลยนะฮาชิโฮครับปืนใหญ่ตะเกียบครับเป็นการที่อิจิริวนั้นจะทำการขว้างตะเกียบของเขาไปปักใส่เป้าหมายอย่างรุนแรงอิบบอนบาชินะครับก็จะเป็นการที่อิจิริวนั้นจะสร้างตะเกียบขนาดมหึมาขึ้นมาจากนั้นก็จะทำการบังคับให้มันพุ่งทับใส่เป้าหมายนั่นเองบันเซนโอโชกุบาชินะครับก็จะเป็นท่าสุดท้ายของอิจิริวนะเป็นการที่อิจิริวนั้นจะยิงตะเกียบของเขาให้พุ่งใส่เป้าหมายอย่างหนักหน่วงจนเกิดเป็นการระเบิดครั้งใหญ่ที่มองเห็นได้จากนอกโลกกันเลยทีเดียวแหละครับและทั้งหมดนี้ก็คือความสามารถของอิจิริวที่ได้ปรากฏให้เราเห็นในเนื้อเรื่องแล้วล่ะครับถ้าเกิดไม่นับความสามารถทางกายภาพของเขานะครับที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งเหนือมนุษย์มนาก็ซะเหลือเกินนะนะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเซนส์ในการต่อสู้ของอิจิริวนะครับก็ถือได้ว่าค่อนข้างดีถึงดีเยี่ยมกันเลยทีเดียวแหละครับในการวางแผนกลยุทธ์ต่างๆหรือแม้แต่การสัมผัสถึงพลังของคู่ต่อสู้ในระยะไกลนั่นเองครับตัวของอิจิริวนะก็ยังมีความสามารถนี้ให้เราได้เห็นในเนื้อเรื่องประปรายอยู่เช่นกันครับ
気をつけてのう。
ต่อมานั้นเราจะมาดูเรื่องความสัมพันธ์ของอิจิริวกับตัวละครอื่นๆกันบ้างนะคนแรกนะก็คงจะเป็นพวก TORIKO รวมไปถึงสี่จตุรเทพแหละครับในอดีตอิจิริวนั้นได้มองเห็นถึงศักยภาพความแข็งแกร่งของเด็กพวกนี้นะครับที่ฉายแววออกมาตั้งแต่เด็กทำให้ตัวของอิจิริวนั้นได้เก็บเด็กพวกนี้มาเป็นลูกศิษย์นั่นเองพวกเขานั้นมีความสัมพันธ์ที่เป็นถึงพ่อบุญธรรมและอาจารย์กับลูกศิษย์กันเลยทีเดียวอิจิริวนั้นได้สอนปรัชญาทางด้านอาหารนะครับรวมไปถึงการต่อสู้ในการเป็นนักล่าอาหารที่ดีและขอบคุณวัตถุดิบให้กับพวกเขาอีกด้วยครับอย่างไรก็ตามแล้วเมื่อเด็กพวกนั้นโตขึ้นและมีชื่อเสียงในฐานะสี่จตุรเทพแล้วเนี่ยอิจิริวนั้นก็มีความภูมิใจในตัวลูกศิษย์ของเขาไม่น้อยกันเลยทีเดียวแหละครับเราจะเห็นได้ว่าอุดมการณ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยจะถูกถ่ายทอดจากตัวของอิจิริวนะครับมาอยู่ทั้งสี่คนนี้ในแต่ละแง่ในแต่ละมุมกันนั่นเองครับคนต่อมาที่เราจะต้องพูดถึงนั่นก็คือมิโดระครับกับมิโดระแล้วเนี่ยอิจิริวมองว่าเขานั้นเป็นน้องคนเล็กที่เขารักเป็นอย่างมากครับว่าเขานั้นเติบโตขึ้นมาด้วยกันในฐานะพี่น้องและคนในครอบครัวที่มีความผูกพันกันเป็นอย่างมากครับและเมื่อเกิดเหตุที่โฟรเซ่ตายนั้นก็ดูเหมือนว่าอิจิริวนั้นยังจะคงเป็นห่วงน้องชายคนเล็กของเขาอยู่เสมอเขานั้นพยายามจะให้มิโดระนั้นฟื้นคืนมาจากความเกลียดชังแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับเขาก็ไม่สามารถทำได้สำเร็จจนท้ายที่สุดแล้วพวกเขานั้นก็ต้องจบลงด้วยการต่อสู้กันนั่นเองส่วนกับจิโร่นั้นนั่นเองนะครับที่เป็นน้องคนกลางอิจิริวนะค่อนข้างมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจิโร่นะแต่อิจิริวนั้นก็ยังมีเรื่องที่ต้องคอยเตือนจิโร่อยู่เช่นกันครับก็คือเรื่องที่เขานั้นมักจะคอยเกลียดค้านและเมาเหล้าอยู่บ่อยๆนั่นเองคนต่อไปที่เราจะต้องพูดถึงก็คงเป็นอาคาเซียและโฟรเซ่ครับพ่อและแม่บุญธรรมของเขานั่นเองอิจิริวนั้นมองว่าทั้งคู่นั้นเป็นคนที่มีพระคุณต่อเขาเป็นอย่างมากครับในตอนที่โฟรเซ่เสียชีวิตนั้นดูแล้วเนี่ยอิจิริวนั้นก็จะโศกเศร้าไม่น้อยกันเลยทีเดียวครับคนถัดไปก็คงจะเป็นแมนซัมครับที่ทั้งคู่นั้นดูจะเหมือนสนิทสนมกันเป็นอย่างมากทั้งคู่นั้นมีจิตใจที่อยากจะแบ่งปันอาหารให้กับผู้อื่นเหมือนกันและแมนซัมนั้นก็จงรักภักดีต่ออิจิริวเป็นอย่างมากครับหลังจากที่เขาพ่ายแพ้ต่ออิจิริวมาเมื่อในครั้งอดีตนะแต่ถึงแบบนั้นเองนะครับในเนื้อเรื่องนั้นก็อาจจะมีการหักมุมหักเลี้ยวหักหัวต่อกันบ้างนะครับยังไงเนี่ยตรงนี้นะครับเรื่องข้อมูลของแมนซัมเราอาจจะทำคลิปออกมาเป็นตัวละครแยกอีกหนึ่งตัวที่มีความสำคัญไม่น้อยกันเลยทีเดียวล่ะครับเอาล่ะครับและนี่ก็คือเรื่องราวความสัมพันธ์ของอิจิริวกับตัวละครอื่นๆที่มีปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่องนะครับส่วนเซซึโนะและคนอื่นๆนั้นก็ยังผิวเผินนะครับไม่ได้มีความสัมพันธ์ซับซ้อนอะไรมากมายกับอิจิริวครับ
この食いっぷり、将来が楽しみだ。
ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องลับๆของอิจิริวกันบ้างครับข้อแรกครับการโจมตีที่ใช้สำหรับเทคนิคการโจมตีด้วยตะเกียบของอิจิริวนั่นเองนะครับมาจากการละเมิดมารยาทบนโต๊ะอาหารของคนญี่ปุ่นนั่นเองครับข้อที่สองครับชื่อของอิจิริวนั้นมีความหมายว่ามังกรตัวแรกข้อที่สามครับจากผลสำรวจคะแนนความนิยมของตัวละครในเรื่อง TORIKO อิจิริวนั้นอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสี่ ในการสำรวจคะแนนความนิยมเป็นครั้งแรกครับเอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของอิจิริวที่ทางเรานั้นได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันนะหากข้อมูลที่ทางเรานั้นได้รวบรวมมามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้อีกด้วยนะรวมไปถึงเพื่อนๆนั่นเองนะครับสามารถใส่แท็กเวลาเพื่อเพิ่มเติมข้อมูลหรือแก้ไขเนื้อหาที่ทางเราได้ตกหล่นไปอีกด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราลงแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again later สวัสดีครับไว้เจอกันนะบ๊ายบาย